เราชื่อฝน เด็กผู้หญิงน่ารัก เรียบร้อย พูดน้อย และฝันอยากจะมีงานแต่งงานมากที่สุด
เราชื่อนัทเราหล่อเราเท่แล้วเราก็มั่นมากด้วย
และนี่ก็คือเรื่องราวของเราสองคน
และนี่ก็คือเรื่องราวของเราสองคน
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
พอเหอะ
รู้จักกันครั้งแรกในแอปแอปหนึ่งชื่อแอปว่า Twitter มาเล่นเพราะว่าอกหัก จนกระทั่งมีแอคแอคหนึ่งชื่อเกมเกม ตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าลุงเกม เป็นคนที่มียอด follow ค่อนข้างเยอะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณนัทบีพีเซนแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเราทวิตข้อความประมาณว่าอยากรู้จักความรักอีกสักครั้งมันรู้สึกยังไงวะ แล้วก็มีแจ้งเตือนแจ้งเตือนหนึ่งเด้งขึ้นมา อ๋อ เป็นชื่อนัทบีพีเซน ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเขานะ เราก็เข้าไปส่องหน้าไทม์ไลน์เขา ก็เป็นแอคคุมโทนสีฟ้าฟ้าทวิตทีละสองสามบรรทัด หน้าตาก็ก็พอโอเค เราก็คิดในใจว่ายอด follow เขาก็เยอะกว่าเราตั้งเยอะ เขาจะมา mention หาเราทำไม ก็คิดว่าน่าจะเข้ามาจีบแน่ๆ อืม หลังจากนั้นก็ mention คุยกันเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเขา ดี เอ็ม มาขอไลน์
นัดอะเข้าไปเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะเป็น feel ว่าเออไปเห็นคนนี้รู้จักคนนั้นอ่ะแล้วก็ไป mention คุยไปแอบส่องว่าเอ้ยมีใครแปลกใหม่มาเริ่มเล่นอะไรเงี้ยทีนี้เราก็ไปเจอฝนเออที่ใช้ชื่ออาณาอยู่ตอนนั้นเราก็เลยเห็นแบบเอ้ยเขาก็น่ารักดีนะแบบว่าตั้งรูปอะไรเงี้ยแบบเห็นรูปเล็กๆไงแล้วก็เอาละหยอดเล่นดีกว่าคนนี้อืม
การเจอกันครั้งแรกของเรามันไม่ใช่การเจอกันสองต่อสอง มันเป็นงานงานหนึ่งที่เป็นงานการกุศลที่ Twitter เขาจัดขึ้นที่ เจ เจ Green แล้วก็รวมกลุ่มนั่นแหละ แล้วก็ไป แล้วก็ได้เจอกัน เออ พอได้เห็นหน้า ก็ อืม คนนี้เหรอนะ หน้าตาก็ ก็โอเค ก็คล้ายๆรูป ก็นั่นแหละ ยังไม่ได้มีความประทับใจอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยการที่คุยกันไปเลิกคุยกันไป พอมาเจอกัน มันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ตอนนั้น
เอาจริงนะเป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดีนะก็เลยจะจำสับสนว่าเจอครั้งแรกมันคือที่ไหนวะอ่ะพอมานั่งไล่กันอ่ะคือจริงๆนะเจอกันที่งานอะไรวะ Sing for Open ปะ สักอย่างครับที่เป็นงาน Twitter ระดมทุน พอเจอกันปุ๊บเราก็เห็นแล้วอ้าวคนนี้ เราก็รู้จักอืมนู่นนี่นั่นก็ทักทายแล้วก็คือจริงๆเราก็ชอบแหละ แต่ว่ามันเป็น feel ที่เรายังติดเล่นอยู่ ก็เลยยังไม่ได้แบบว่าคุยมากมายครับ
ถ้าถามว่าชอบอะไรในตัวแนทอย่างแรกก็คือ type เขาลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขาก็ถือว่าเออเป็นคนที่เราชอบ ส่วนนิสัยของเขาเนี่ยจากที่เราได้คุยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสบายใจที่จะคุยจริงๆ เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะตอบแบบนี้ดีไหม เราตอบแบบนี้ไปเขาจะโอเคไหม เพราะว่าทุกครั้งที่คุยกันคือบทสนทนามันลื่นไหลไปเองแล้วอีกอย่างก็คือเขาค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ คือสิ่งที่เราไม่มีเรารู้สึกว่าเออมันก็เข้ามาเติมเต็มในระดับหนึ่ง
คำถามเนี้ยนัทโดนถามบ่อยมาก คือนัทจะชอบความแบบความอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ถ้าอยากให้ลงลึกก็คือฝนเป็นคนตลกครับ ฝนเป็นคนที่ไม่ซีเรียสกับชีวิตมาก หมายถึงว่าเป็นคนที่ผ่อนคลายอ่ะ แล้วก็แบบทำให้เราเวลาอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ เพราะเราเป็นคนเครียดแล้วไง เราเป็นคนที่แบบว่าจู้จี้ เป็นคนจัดการวางแผนต่างๆมากมาย แล้วพอแบบเจอคนที่แบบผ่อน เออมันก็สบายใจดีเนาะ แล้วแบบทำให้เรายิ้มได้ครับ อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องขอเป็นแฟน คือจริงๆอ่ะนัทกับฝนจะอยู่ในสถานะที่จะบอกว่าเพื่อนก็ไม่ใช่ จะบอกว่าแฟนก็ไม่ใช่มาเป็นประมาณปีหนึ่งครับ คือ คือนัทก็เข้าไปอยู่ด้วยนั่นแหละ หมายถึงว่าก็ไปมาหาสู่กันตลอด ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบไปช่วยงานบ้าง ไปเก็บห้องบ้าง ไป คือ คือมันเป็นที่ตัวนัทเองอะนะ รู้สึกว่านัทอยากเข้าไปในชีวิตของคนคนนี้ แล้วก็รู้สึกว่านัทก็ทุ่มเทยัดเยียดตัวเองเข้าไปครับ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วแหละ คือมัน มันก็เป็นปีแล้วอ่ะ ก็ อืม ควรจะเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่า อืม
อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเราคุยกันบ่อยมาก แล้วก็เลิกคุยกันบ่อยมาก ตอนนั้นต่างคนต่างโสด แล้วเขาก็กลับมาหาเรา วันหนึ่งเราไปทะเลกันกับเพื่อนนี่แหละ แต่ว่าเขาชวนเราออกไปเดินเล่นริมทะเล วันนั้นเขานั่งคุยกับเรา เขาบอกกับเราว่า เออ เรากลับมาคุยกันอีกครั้งไหม ครั้งนี้เราอยากรู้จักเธอจริงๆ ตอนนั้นต่างคนต่างก็ยังเด็กอยู่ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็โตขึ้นเยอะแล้ว เราคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสพัฒนาต่อไปได้ มันก็อย่างที่เขาพูดเราโตขึ้นจริงๆ พอมาคุยกันเนี่ย ที่ผ่านมาเราไม่เคยศึกษาดูใจกันถึงขั้นที่จะพัฒนาเป็นแฟนได้ แต่พอเรามาถึงจุดเนี้ย เออ มันก็ไปได้จริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ คนนี้น่าจะเป็นแฟนที่ดีให้เราได้ วันที่ขอแต่งงานวันนั้นน่ะบังเอิญเป็นวันที่เราเปิดร้านกาแฟวันแรก วันนั้นน่ะคือทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดตั้งแต่เช้าทำให้ตอนเย็นน่ะเราปวดหัวมากๆ วันนั้นไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเอะใจ เราแค่รู้สึกว่าเออวันนี้คนดูแลเราดีจัง ฟ้าพาเราไปสระผมตอนปิดร้าน ถามว่าปวดหัวมากไหม เอายามาป้อนให้ที่เตียงสระผม พอกลับไปถึงบ้านเราก็ไลน์ไปหานัทเราบอกว่าเออเราขอพักแป๊บหนึ่งนะ แต่พอเรานอนไปยังไม่ถึงสิบนาที ทุกคนขึ้นมาตามเรา บอกว่าแต่งตัวสวยๆลงไปได้แล้ว เราก็แบบทำไมอ่ะ แม่ก็บอกว่า เนี่ยพี่ๆเขาแต่งตัวสวยมาจากกรุงเทพมาหาวันเปิดร้านเลยนะ เราจะไม่ลงไปหรอ เราก็โอเค ไปหยิบเสื้อยืดสีแดงกับกางเกงยีนมาใส่ เพื่อนก็เปลี่ยนชุดเถอะ เราก็เลยบอกแม่ว่างั้นแม่เลือกชุดมาให้เลย แพรก็เติมหน้าให้ พี่เวียก็ขึ้นมาตามถึงห้อง เราก็โอ้สงสัยจะเหลือเราคนเดียวที่ยังไม่ได้ลงไป เขาก็คงอยากให้เราลงไปจริงๆ เราก็เลยรีบลงไป พอไปถึง เราก็งงว่าทำไมไม่ให้เข้าทางหลังร้าน เพราะมันใกล้บ้าน ฟ้าก็บอกว่าน้ำท่วม เราก็เลยโอเค ก็ไปเดินเข้ามาทางประตูใหญ่ พอเข้ามาคือสิ่งแรกที่เห็นก็คือทุกคนหยิบมือถือขึ้นมา แต่คือทุกคนเข้าใจไหมว่าเราปวดหัวมากๆ เราก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปคู่ที่เขาตั้งใจปริ้นมาติด เพลงที่เปิดอยู่ หรือแม้แต่กล่องของขวัญที่ข้างในอาจจะมีอะไรอยู่ เราก็ไม่รู้ เราไม่ได้ เราไม่ได้สังเกตอะไรเลย เราถามหาแค่นัดคนเดียว แล้วพอเราเปิดกล่องก็มีลูกโป่งเด้งขึ้นมาว่า Will you marry me พร้อมกับนัทที่ใส่ชุดซานตาคลอสออกมา คือก็ตกใจ แต่เออ ก็รู้แล้วแหละว่าเออ สงสัยจะเป็นวันนี้แหละที่เขาจะขอ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันแล้วบ้างว่าจะแต่งกัน ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคนแล้ว เราก็เลยตอบตกลง ก็มั่นใจแล้วว่าเป็นคนนี้
ข้อแรกเลยฝนชอบวันคริสต์มาส แล้วข้อที่สองเนี่ยไอ้วันคริสต์มาสมันตรงกับวันที่เราเปิดร้าน ก็วันนั้นเป็นวันเปิดร้านวันแรกพอดี ซึ่ง มีงานทำบุญคือวุ่นวายไปหมด คือตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ก็แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นวันนี้แหละ เพราะว่าเขาชอบมาก แต่เซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นก็คือฝนปวดหัวไมเกรนอีก ก็คือแบบ peak มากทำให้ลำดับขั้นตอนต่างๆที่เราเตรียมไว้ก็ต้องแบบมันมันก็ไม่ได้พังซะทีเดียวแต่ว่ามันก็เป็นอารมณ์ประมาณเราต้องแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนทำตามแผนใหม่จัดใหม่จัดใหม่กันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันมันดีมากเลยนะที่เราตัดสินใจขอวันนี้เพราะว่าเขาเป็นวันที่เขาชอบอ่ะมันเป็นวันคริสต์มาสเออแล้วมันเป็นวันที่เพื่อนมากันหมดอืมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออดีนะที่เราเลือกขอวันนี้แล้วเจ้าสาวก็ชอบด้วยครับ
อยากขอบคุณเธอที่วันนั้น แสดงความจริงใจแล้วก็ตั้งใจให้เราเห็นจริงๆว่าเออเธออยากคบเราอยากดูแลเรา แล้วก็ตัดสินใจเลือกเราจริงๆ ขอบคุณความอดทนแล้วก็ความพยายามที่มีให้เรามาตลอด ขอบคุณที่เปิดใจที่จะเรียนรู้กันในทุกๆวัน ยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียของเรา เพราะเราเองก็เป็นคนที่เรื่องมากพอสมควร ขอบคุณที่ไม่หายไปไหน ขอบคุณจริงๆ
ก็ข้อแรกก็ขอบคุณที่วันนั้นให้โอกาส อืมที่เราจะได้กลับมาแก้ตัว ได้กลับมาทำอะไรใหม่ๆ ให้เธอเห็น แล้วก็ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เรา เป็นคนที่ดีขึ้น คือ ฝนเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก เพราะว่าเราอยากพัฒนาตัวเองในหลายๆด้าน เพื่อที่จะปกป้องคนอีกคนหนึ่งให้ได้ ครับ ก็ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ รักมากนะครับ อืม
ก่อนอื่นอยากขอบคุณพ่อกับแม่ที่คอย support ความรู้สึกเรามาตลอด คือเขาไม่เคยห้ามเราเลยว่าเราจะคุยกับใครหรือคบกับใคร แต่ในขณะเดียวกันคือเขาพร้อมที่จะ support ทุกๆความรู้สึกของเรามาเสมอ มันทำให้เราเป็นคนกล้าที่จะรักกล้าที่เสียใจ จนได้มามี เป็นตัวเป็นตนจนถึงทุกวันนี้ อีกอย่างคืออยากขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ น่าจะมากันครบในวันนี้ คือ เรารู้สึก มันอบอุ่นอะเราเขาเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของเรา ใช่ อยู่มาแทบจะทุกช่วงชีวิตที่ที่มีคนนี้ อืมขอบคุณที่อยู่มาด้วยกันตลอด สุดท้ายก็คือ อยากขอบคุณฟ้า ฝาแฝดของเรานั่นเอง เรียกได้ว่า อยู่ข้างๆเรามาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลย ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะ มีความสุขหรือไม่มีความสุขเขาก็ไม่เคยหายไปไหน ไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลือกคนนี้หรือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เลือกคนนี้ก็ตาม เออขอบคุณที่ ดูแลความรู้สึกกูมาตลอด
นัทขอบคุณเพื่อนทุกคนที่อยากมาแสดงความยินดีด้วยกับงานนัทจริงๆ คือนัทอยากชวนเพื่อนทุกคนจริงๆนะแล้วก็รู้ว่าทุกคนอยากมา คือ ดีใจอะ
อืม อุ้ยร้องไห้เหรอ
แป๊บนึงขอไปทิชชู่ก่อน
อืมก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะรัก
คนอยากมางานเยอะมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่มาในวันนี้หรือว่าไม่ได้มาก็ตาม ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับเรามาโดยตลอด ไม่ว่าเราจะคบกันขอแต่งงานหรือว่าอัพรูปพรีเวดดิ้งก็ตาม คือมันเป็นข้อความที่แบบมีความหมายกับเราสองคนมาก
อืมแล้วก็ขอบคุณฟ้ากับตีมากๆครับที่แบบว่า
ๆใช่
ช่วยทุกอย่างจริงๆตั้งแต่ต้นยันจบอืม
คืออยู่มาด้วยตลอดเลย
เหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยขอบคุณมาก
คนคนอาจจะไม่ได้เห็นว่าเขาช่วยเราเยอะมาก แต่ว่าถ้าไม่มีสองคนเนี้ย คือวันนั้นนัดก็ไม่ได้ขอฝนแต่งงานแน่ๆ ใช่ ขอบคุณจริงๆ น้องฟ้าและตีตี้ <laughs> ขอบคุณมากๆ
ครับอืม
ก็คือสรุปว่าชอบพี่ฝนตลก
ใช่ครับ